Good morning นะคะ บรรยากาศยามเช้า ให้ชมบรรยากาศนะจ๊ะ จักรยานน้ำ แต่ว่าคงไม่ได้เล่น <laughs> คนไม่ค่อยชอบเล่นน้ำ ไม่ค่อยชอบโดนแดดเท่าไหร่ ว้าว หลบหลบ อีกมุมหนึ่งของสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้ไม่ใช่โรงแรมห้าดาวนะ ไม่รู้ว่ากี่ดาว แต่ว่าอยู่ใกล้ๆที่เราทำงานสะดวกในการเดินทางพักผ่อนนะคะ เพราะว่าโอก็มาพักแค่คืนเดียว อยู่ใกล้ๆกับที่ดินที่โอมามาดูวันนี้นะคะ ก็ ก็เลยพักที่นี่ แต่ก็สะอาดใหม่น่าอยู่ บุฟเฟ่ก็ดีนะคะ ช่วงเวลาเที่ยงนะคะ ก็เลยมาร้านลับ ลับมาก เป็นหาดลับ ลับจนหลง ตอนนี้หาร้านอาหารไม่เจอ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปหาร้านอาหารก่อนนะ เวลาเดินทางนะคะ แล้วหลง มันก็จะสนุกกับการหลงนี่แหละ สนุกกับเส้นทางที่เราหลง ก็จะมาเจอที่สวยๆแบบนี้จ้ะ นี่ อีกมุมมองของการหลง หลงยันที่จอดรถอะ แต่ว่ามาเจอที่ร้านอาหารวิวสวยๆแบบนี้ ก็ดีนะคะ มีความสุขไปอีกแบบ กลายเป็นว่ามาหลงเข้ามาในโรงแรมเก่าที่หนึ่ง แต่ว่าวิวสวยมาก เดินหาร้านอาหารแต่ดันมาโผล่เอาโรงแรม <laughs> นี่เป็นวิวเห็นเกาะล้านเลย เขาแนะนำมานะคะ เป็นร้านอาหาร แต่ว่า Google Map มันพามาทางไหนก็ไม่รู้อ่ะ ก็เลยมาได้เจอที่นี่ กลายเป็นสวยไปซะอีก บรรยากาศธรรมชาติมากเลย ชื่อโรงแรมบอกไม่ได้นะคะ เพราะยังไม่เห็นชื่อโรงแรม เราเข้ามาจากทางด้านหลังอะเนาะ ลงเข้ามา เลิศมาก โอเคค่ะ ไปหา หาอะไรกินก่อนนะ ฮัลโหล เจอแล้ว ร้านที่เขาแนะนำมานะคะ ก็เป็นร้านที่ อยู่บนต้นไม้เลยแหละ ให้ดูวิวด้านนอกก่อน ส่วนของทะเลก่อนนะจ๊ะ อ่า แล้วก็ให้ดูส่วนของ ร้านอาหารที่ออกมาทาน แสงแดง นี่อยู่บนต้นไม้ โอ้นั่งอยู่ส่วนโน้นนะคะ นี่เดินมา เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่เขาจะอยู่บนส่วนของ ที่สูงอ่ะ เป็น ภูเขาเล็กๆ เดินขึ้นมาก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะเนี่ย นี่ต้นไม้ โอเคนะคะ โอ้ต้อง concentrate การเดินลงไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหล่นลงไปก็จะขิดซะก่อน เอาเครื่องดื่มมาล้างปากก่อนนะคะ ชอบกิน โอ้ไม่เท่าไหร่ แต่แฟนนะชอบกิน Irish Coffee ส่วนของโอเหรอ ผักปั่น ผักผลไม้ปั่น อาจจะย้อนแสงหน่อยเนาะ มาแล้วอาหาร <coughs> เขาแนะนำอะว่าที่เนี่ยข้าวอบสับปะรดอร่อย ก็เลยลอง มันจะเป็นร้านอาหารที่แบบ
ร้านลับ
เก่า ร้านเก่านะ
ลับ
แต่ว่า
คนไม่รู้จักช่องไม่ถูก
มันจะลับๆหน่อยอะเป็นสถานที่ลับหน่อย แต่เขาบอกว่าอาหารที่นี่อร่อย เราอยากกินผักบุ้ง อยากกินอะไรก็สั่งอันนั้นนะคะ อยากกินอะไรก็สั่ง ตามนั้น โอเคนะคะ ขอกินก่อน